ถ้าคุณเรียกแท็กซี่ในคืนฝนตก คุณมั่นใจหรือไม่ว่าคนที่นั่งเบาะหลังกับคุณนั้นเป็นคนจริงๆ มีตำนานเล่าขานกันว่า มีแท็กซี่คันหนึ่งที่วิ่งรับผู้โดยสารกลางดึก แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือไม่มีคนขับ เบาะหลังกลับเต็มไปด้วยผู้โดยสารแปลกหน้า ที่พร้อมจะจ้องมองคุณด้วยรอยยิ้มซีดเผือด และไม่มีใครที่ขึ้นรถคันนั้นได้กลับออกมาอีกเลย ฝนตกโปรยลงมาอย่างต่อเนื่อง ถนนเปียกแฉะสะท้อนแสงไฟสีเหลืองจากเสาไฟริมทาง แท็กซี่คันหนึ่งแล่นผ่านถนนเปลี่ยวเงียบ เสียงน้ำกระเด็นเมื่อยางรถบดลงบนพื้น คนขับมองกระจกหลังอย่างเผลอใจ สายตาสะดุดเข้ากับเงาร่างที่นั่งอยู่เบาะหลัง หญิงสาวในชุดสีขาวผมยาวปกหน้ามิด เธอนั่งก้มศีรษะเงียบไม่ขยับตัว กลิ่นชื้นเหมือนเสื้อผ้าเปียกโชกลอยอบอวลภายในรถ อากาศเย็นลงอย่างผิดปกติ มือคนขับกำพวงมาลัยแน่น หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงชัด เสียงหายใจเบาๆดังจากด้านหลัง เหมือนลมหนาวลอดเข้ามาทางหน้าต่าง เขาพยายามขยับปากถามไปว่า ไปลงที่ไหนครับคุณ หญิงสาวยังคงก้มหน้า ไม่มีคำตอบใดเล็ดลอดออกมา เสียงฝีเท้าเบาๆคล้ายมีใครลากเท้าบนพื้นเบาะรถดังขึ้น แม้จะไม่มีใครขยับ เหงื่อซึมออกเต็มฝ่ามือแม้ไอเย็นเฉียบ เขามองกระจกอีกครั้ง คราวนี้หญิงสาวเงยหน้าขึ้น ผิวซีดขาวดวงตาดำมืดไร้แวว ริมฝีปากขยับเหมือนจะพูดบางสิ่ง แต่สิ่งที่ออกมากลับเป็นเสียงแผ่วแหบคล้ายลมพัด บรรยากาศในรถอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก ไฟถนนด้านนอกดับวูบไปชั่วขณะ คนขับรู้สึกว่ารถเริ่มหนักขึ้นอย่างประหลาด เหมือนมีใครนั่งเบียดเต็มคัน แต่เมื่อเหลือบมองกระจกข้าง กลับเห็นเพียงเงาดำหลายร่างทาบทับอยู่รอบรถ เขากัดฟันพยายามบังคับรถต่อไป ทุกวินาทีเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นจากเบาะหลัง เหมือนหลายเสียงซ้อนกัน ดังใกล้จนขนลุกซู่ทั้งร่าง หัวใจเขาสั่นแรงไม่เป็นจังหวะ มือสั่นจนแทบปล่อยพวงมาลัยหลุด แต่ก็ยังขับฝ่าความมืดไปข้างหน้า โดยไม่กล้าหันกลับไปมองอีกครั้ง ถนนเบื้องหน้ามืดมิด มีเพียงแสงไฟหน้ารถส่องไปข้างทางเป็นเส้นทางแคบยาว เสียงฝนยังคงกระหน่ำลงมาไม่หยุด เม็ดฝนกระแทกกระจกหน้ารถจนดังชัดเจน หัวใจของคนขับเต้นแรง เขาพยายามไม่หันมองกระจกหลังอีก แต่ความรู้สึกหนักอึ้งที่เบาะยังคงกดทับเหมือนมีใครนั่งเพิ่มเข้ามา บรรยากาศในรถเต็มไปด้วยความเงียบแปลกประหลาด เสียงหัวเราะเบาๆที่ได้ยินก่อนหน้านี้ กลับดังชัดขึ้นทีละน้อย คล้ายเสียงของผู้หญิงหลายคนหัวเราะพร้อมกัน บางครั้งแผ่วเบาเหมือนอยู่ไกล บางครั้งกลับดังใกล้หูราวกับนั่งข้างๆคนขับกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก สายตาเหลือบมองที่กระจกส่องหลังอีกครั้งโดยไม่ตั้งใจ หญิงสาวในชุดขาวยังนั่งอยู่ตำแหน่งเดิม แต่ครั้งนี้มีร่างอื่นๆนั่งเรียงรายข้างเธอ ทุกคนหน้าซีดเผือด แววตาว่างเปล่า บางร่างมีผมยาวเปียกชื้นปิดหน้า บางร่างเหมือนร่างกายบิดเบี้ยวไม่สมบูรณ์ เขาสะดุ้งจนแทบหลุดเสียงร้อง มือเผลอหมุนพวงมาลัย รถส่ายไปมาเกือบตกข้างทาง ลมหายใจหอบหนัก เหงื่อไหลทั่วแม้เครื่องปรับอากาศยังเย็นเฉียบ เสียงฝีเท้าเริ่มดังมาจากพื้นรถ คล้ายมีใครลากขาไปมาใต้เบาะ ตามมาด้วยเสียงเคาะเบาๆจากฝากระโปรงหลัง ดังตึกตึกตึกอย่างต่อเนื่อง จนเขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังคลานอยู่ในนั้น หญิงสาวในชุดขาวค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตาดำมืดจ้องตรงมายังเขา ริมฝีปากที่ซีดขาวขยับออกเสียงชัดเจนครั้งแรก ถึงแล้วจอดตรงนี้ คนขับเบิกตากว้าง เพราะด้านนอกไม่มีบ้าน ไม่มีตึก มีเพียงป่ามืดรกชัฏข้างถนน ต้นไม้สูงโยกไหวตามแรงลมฝน ไม่มีที่ใดเหมาะแก่การลงเลยแม้แต่น้อย เขาส่ายหน้าพูดเสียงสั่น ที่นี่มันไม่มีใครอยู่ครับลงไม่ได้ ทันใดนั้นเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นพร้อมกันทั่วทั้งรถ ประตูรถทุกบานสั่นสะเทือนแรงราวกับมีคนทุบ เสียงกรีดร้องโหยหวนดังแทรกออกมา คนขับรีบเหยียบคันเร่ง รถพุ่งไปข้างหน้าอย่างบ้าคลั่ง แต่ไม่ว่าขับไปนานเท่าไหร่ ถนนก็ยังคงเดิม ไฟหน้าส่องไปเจอแต่เส้นทางว่างเปล่าและป่ามืดที่ไม่สิ้นสุด เขาเริ่มรู้สึกเวียนหัว เสียงหัวเราะและเสียงร้องยังคงก้องอยู่รอบตัว หญิงสาวในชุดขาวเอียงศีรษะช้าๆ ยกมือซีดเผือดขึ้นแตะกระจกหลังคนขับ ทิ้งรอยฝ่ามือเปียกชื้นไว้ชัดเจน หัวใจเขาเต้นแรงราวจะหลุดออกจากอก สายตาพร่าเลือนจากความกลัวสุดขีด และในวินาทีนั้นเอง เสียงกระซิบเย็นเยือกดังแผ่วข้างหูเขา แม้ไม่มีใครนั่งอยู่ตรงเบาะด้านหน้าเลย เธอมานั่งข้างหลังกับพวกเราเถอะ เสียงกระซิบแผ่วเย็นเยือกนั้น ชัดเจนราวกับมีใครนั่งอยู่ตรงเบาะข้างคนขับจริงๆ เขาสะดุ้งเฮือกมือแทบหลุดจากพวงมาลัย หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก แสงไฟหน้ารถยังคงส่องไปบนถนนเส้นตรง แต่สิ่งที่น่าขนลุกยิ่งกว่าคือ เงาต้นไม้สองข้างทางกลับเหมือนขยับใกล้เข้ามาเรื่อยๆ กิ่งไม้ยื่นออกมาคล้ายแขนคน กำลังเอื้อมมาหารถทุกครั้งที่แล่นผ่าน เสียงฝนที่กระทบกระจก เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นเสียงเหมือนเล็บยาวๆขูดกระจกแทน ดังครืดครืดครืด รอบตัวรถสั่นสะเทือนเหมือนถูกใครหลายคนล้อมไว้ ทุกประตูสั่นเป็นจังหวะเดียวกัน เหมือนพยายามจะเปิดเข้ามาข้างใน เขาตะโกนออกมาลั่นรถ อย่ามายุ่งกับฉัน แต่เสียงตอบกลับกลับเป็นหัวเราะนับสิบเสียง ก้องสะท้อนรอบห้องโดยสาร ดังจากเบาะหลังดังจากที่วางเท้า ดังจากเพดานรถและแม้กระทั่งใต้เบาะคนขับเอง หญิงสาวในชุดขาวยังนั่งนิ่ง แต่ดวงตาของเธอค่อยๆเปลี่ยน จากความมืดว่างเปล่ากลายเป็นดวงตาสีแดงเรืองแสง แววตานั้นจับจ้องเขาไม่ละ ราวกับจะกลืนกินสติทั้งหมด คนขับเหยียบคันเร่งจนสุด แต่เขากลับรู้สึกว่ารถเคลื่อนไหวช้าลง ราวกับมีแรงมหาศาลถ่วงเอาไว้ เสียงเครื่องยนต์คำรามลั่น แต่เข็มไมล์กลับไม่ขยับแม้แต่น้อย เขามองกระจกมองหลังอีกครั้ง คราวนี้แทบไม่กล้าหายใจ เพราะเบาะหลังไม่ได้มีเพียงหญิงสาวแล้ว ร่างที่ซีดเผือดมากมายนั่งเบียดกันเต็มคันรถ บางร่างไม่มีหน้า บางร่างตัวเปียกโชกเหมือนเพิ่งขึ้นจากน้ำ บางร่างมีรอยแผลใหญ่เต็มตัว ทุกสายตาไร้ชีวิตพุ่งตรงมาหาเขา มือทั้งหลายเริ่มเอื้อมออกมา คว้าคอเสื้อคว้าแขนคว้าผมของเขา เขาร้องลั่นพยายามสะบัดหนี แต่ยิ่งสะบัดร่างเหล่านั้นยิ่งบีบรัดแรงขึ้น กระจกด้านข้างสะท้อนภาพวูบหนึ่ง เขาเห็นใบหน้าของตัวเองซีดขาวเหมือนศพ แววตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว แต่ริมฝีปากกลับยิ้มแปลกประหลาด ยิ้มแบบเดียวกับผู้โดยสารที่นั่งเต็มเบาะหลัง เขาเริ่มหายใจติดขัด ร่างกายหนักอึ้งเหมือนกำลังถูกดึงลงสู่ก้นบึ้ง เสียงหัวเราะรอบตัวดังขึ้นพร้อมกัน ดังจนกระจกสั่นราวกับจะแตกออก หญิงสาวชุดขาวก้มหน้าอีกครั้ง แล้วเปล่งเสียงแผ่วเบาออกมา ไม่มีใครได้กลับจากเส้นทางนี้ ทันใดนั้นไฟหน้ารถก็ดับวูบ ทุกสิ่งรอบตัวมืดสนิท มีเพียงเสียงฝนเสียงลมและเสียงหัวเราะโหยหวน ที่ดังต่อเนื่องอยู่ในความมืดไม่สิ้นสุด ความมืดปกคลุมไปทั่วทั้งคันรถ เสียงฝนที่เคยดังกลับเงียบลงอย่างน่าประหลาด ทุกสิ่งรอบตัวเงียบกริบ เหลือเพียงเสียงหัวใจของคนขับที่เต้นแรงจนแทบทะลุอก เขาหอบหายใจแรง มือกำพวงมาลัยจนเส้นเลือดโป่งพอง สายตาพยายามเพ่งหาทางข้างหน้า แต่สิ่งที่เห็นกลับเป็นความว่างเปล่า ไม่มีถนน ไม่มีต้นไม้ ไม่มีแม้แต่ไฟส่องสว่างใด เขาเหมือนกำลังลอยอยู่ในความมืดไร้กาลเวลา และเมื่อเขาก้มมองมาตรวัดความเร็ว เข็มทั้งหมดหยุดนิ่งที่ศูนย์ ทั้งที่เท้าเขายังกดคันเร่งสุดแรง ทันใดนั้นเสียงเคาะดังขึ้นจากเบาะหลัง ตึกตึกตึก ตามด้วยเสียงฝีเท้าหนักๆคล้ายมีใครหลายคนยืนเรียงกันอยู่ด้านหลัง เขาค่อยๆเงยหน้ามองกระจกหลังด้วยความกลัวสุดขีด ภาพที่สะท้อนคือร่างผู้โดยสารนับสิบ ทุกคนยังคงจ้องมาที่เขา บางร่างยกยิ้มผิดรูป บางร่างเบิกตากว้างจนเห็นแต่ตาขาว และตรงกลางคือหญิงสาวในชุดขาว ที่ค่อยๆเอียงศีรษะแล้วยื่นใบหน้ามาใกล้กระจก จนแทบชิดกับแผ่นหลังของเขา ลมหายใจเย็นเยือกเป่ารดต้นคอ เขาขนลุกซู่ทั่วทั้งตัว แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง ที่นี่ไม่มีใครหนีไปได้ ทันใดนั้นเขารู้สึกได้ถึงมือเย็นเฉียบหลายคู่ คว้าแขนและไหล่ของเขาจากด้านหลัง แรงกดทับมหาศาลบังคับให้เขาปล่อยมือจากพวงมาลัย ร่างกายถูกดึงถอยหลัง เขาตะโกนสุดเสียงดิ้นรนเต็มกำลัง แต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งจมลึกลงในความมืด ดวงตาของเขาเบิกกว้าง เมื่อเงาของตนเองสะท้อนในกระจกหน้ารถ ภาพที่เห็นไม่ใช่ชายคนขับอีกต่อไป แต่เป็นร่างซีดเผือด นั่งอยู่เบาะหลังท่ามกลางกลุ่มผู้โดยสารผีดิบ ดวงตาไร้แววเหมือนพวกมันทุกประการ ในตำแหน่งเบาะคนขับ กลับมีเพียงเงาว่างเปล่า พวงมาลัยขยับเอง รถแท็กซี่แล่นต่อไปบนถนนมืดร้าง ไม่มีผู้ขับแต่เต็มไปด้วยผู้โดยสารที่ไม่มีวันลงจากรถ เสียงหัวเราะเย็นเยือกดังขึ้นพร้อมกัน สะท้อนอยู่ในห้องโดยสารแคบๆไม่สิ้นสุด และจากนั้น มีไฟหน้ารถอีกคันแล่นสวนมาอย่างรวดเร็ว ส่องให้เห็นว่าแท็กซี่คันนั้นกำลังวิ่งอยู่โดยไร้คนขับ ผู้โดยสารเต็มเบาะหลังยิ้มจ้องออกมาทั้งหมด รถแท็กซี่ลับหายไปในสายฝน ทิ้งไว้เพียงคำถามที่ไม่มีคำตอบ ว่าผู้โดยสารเบาะหลังกำลังรอใครเป็นรายต่อไป รถแท็กซี่คันนั้นแล่นฝ่าฝนไปอย่างเงียบงัน ไฟท้ายสีแดงสว่างวาบเป็นเส้นยาวในความมืด บนท้องถนนที่ว่างเปล่า ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ มีเพียงเสียงหัวเราะโหยหวนที่ก้องสะท้อนออกมา ผู้โดยสารเบาะหลังทุกดวงตาจ้องออกไปนอกกระจก เหมือนกำลังรอคอยใครบางคน รอเหยื่อคนใหม่ที่จะก้าวขึ้นมา แบ่งปันที่นั่งในโลกแห่งความตาย เวลาผ่านไปช้าๆ ฝนหยุดตกท้องฟ้าเริ่มโปร่งขึ้น เมืองหลวงค่อยๆปรากฏขึ้นไกลลิบ แสงไฟตึกสูงสว่างแข่งกับหมอกยามราตรี ถนนกลับมามีรถวิ่งบ้างประปราย แต่ไม่มีใครสังเกตว่าแท็กซี่คันหนึ่ง แล่นไปโดยไม่มีคนขับ ที่ป้ายรถเมล์ริมถนนใหญ่ ชายหนุ่มนักศึกษาเพิ่งเลิกเรียนกวดวิชา ยืนกางร่มรอรถกลับบ้าน เมื่อแท็กซี่คันสีเขียวเหลืองจอดลงตรงหน้า เขายกมือโบกด้วยความโล่งใจ ประตูเปิดอัตโนมัติ เขาก้าวขึ้นไปนั่งโดยไม่ทันมองคนขับ เพราะภายในรถมืดสนิทและอบอวลด้วยกลิ่นอับชื้น เบาะหลังมีรอยเปียกเป็นวงคล้ายใครเพิ่งนั่งอยู่ แต่ตอนนี้ว่างเปล่า เขาจึงคิดว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญ เขาบอกปลายทางเสียงชัด แต่ไม่มีเสียงตอบรับ เขามองไปข้างหน้า เห็นเพียงเงาคล้ายคนขับกำลังหมุนพวงมาลัย แม้จะมองไม่เห็นใบหน้าเลยก็ตาม ระหว่างที่รถแล่นไป เขาเริ่มรู้สึกว่ามีใครกำลังนั่งข้างๆแม้เบาะควรจะว่าง แต่แรงกดทับกลับหนักลงเรื่อยๆเหมือนมีคนมานั่งเบียดอยู่ใกล้ๆเขาหันไปมองด้วยความสงสัย สิ่งที่เห็นคือหญิงสาวชุดขาวผมยาวปกหน้า นั่งนิ่งอยู่ข้างเขา กลิ่นเสื้อผ้าเปียกชื้นลอยเข้าจมูก ลมหายใจแผ่วเย็นสัมผัสแก้ม หัวใจเขาแทบหยุดเต้นในวินาทีนั้น มือเย็นเฉียบวางลงบนต้นขาเขา ก่อนจะบีบแน่นจนเจ็บ เขารีบหันกลับไปมองกระจกหน้า เพื่อขอให้คนขับช่วย แต่สิ่งที่เขาเห็นคือเบาะว่างเปล่า ไม่มีใครนั่งอยู่ตรงนั้น พวงมาลัยขยับเอง คันเร่งกดเอง รถแล่นไปตามถนนเงียบๆราวกับมีพลังงานมองไม่เห็นกำลังควบคุมอยู่ เขากรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงนั้นกลับถูกกลืนหาย ราวกับห้องโดยสารกลายเป็นสุสานปิดตาย เสียงหัวเราะจากเบาะหลังดังขึ้นพร้อมกัน ร่างมากมายนั่งเรียงรายจ้องมาที่เขา ชายหนุ่มตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือ เคาะกระจกพยายามเปิดประตู แต่ทุกบานล็อกแน่นไม่ขยับ หญิงสาวชุดขาวหันหน้ามาหาเขา เผยให้เห็นใบหน้าซีดเผือด ดวงตาดำสนิทไร้แวว ริมฝีปากยกยิ้มช้าๆเธอกระซิบเบาๆข้างหูเขา นั่งกับพวกเราตลอดไป ทันใดนั้นไฟถนนด้านนอกก็ดับวูบ รถทั้งคันหายเข้าไปในความมืด เหลือเพียงเสียงฝนโปรยเบาๆและถนนว่างเปล่า ราวกับไม่มีแท็กซี่คันนั้นปรากฏอยู่เลย และจนถึงทุกวันนี้ ยังมีเรื่องเล่าว่าในคืนฝนตก จะมีแท็กซี่สีเขียวเหลืองคันหนึ่ง จอดรับผู้โดยสารที่ยืนรอริมถนนเงียบๆแต่ไม่เคยมีใครได้กลับถึงบ้านอีกเลย เรื่องเล่าของแท็กซี่คันนั้นไม่ได้หยุดอยู่ที่นักศึกษาหนุ่มคนนั้นเพียงคนเดียว หลังจากคืนนั้นไม่มีใครเห็นเขากลับบ้านอีกเลย ครอบครัวแจ้งความหายตัวแต่ตำรวจไม่เจอร่องรอยใดๆกล้องวงจรปิดเพียงบันทึกภาพเขาโบกแท็กซี่คันหนึ่งขึ้นไป จากนั้นก็หายไปจากทุกฟุตเทจเหมือนถูกลบออกจากโลก หลายเดือนผ่านไปมีข่าวลือแปลกๆในหมู่คนขับแท็กซี่ เล่ากันว่าบางคืนที่ฝนตกถนนเงียบ จะเห็นไฟท้ายสีแดงของแท็กซี่คันหนึ่งแล่นอยู่ข้างหน้า พอขับตามไปใกล้ๆก็พบว่ารถคันนั้นไม่มีป้ายทะเบียน และเมื่อมองลอดกระจกหลัง จะเห็นผู้โดยสารเต็มเบาะ ทุกคนหันมาจ้องด้วยรอยยิ้มซีดเผือด คนที่เห็นเล่าตรงกันว่าไม่ควรขับตาม ไม่ควรแซง และไม่ควรจ้องเข้าไปในรถคันนั้น เพราะมีหลายรายที่หายตัวไปหลังจากคืนที่เห็นภาพนั้นเพียงไม่กี่วัน คืนหนึ่งคนขับแท็กซี่สูงวัยชื่อลุงชาติขับรถกลับจากส่งผู้โดยสาร ฝนเทลงมาไม่หยุดถนนมืดเกือบร้าง ลุงชาติเล่าว่าเขาเห็นแท็กซี่สีเขียวเหลืองจอดอยู่ริมทาง เปิดไฟฉุกเฉินกระพริบถี่ เขาคิดว่าคงเป็นเพื่อนร่วมอาชีพที่รถเสียจึงจอดเข้าไปถาม แต่พอขับเข้าใกล้จู่ๆไฟฉุกเฉินก็ดับวูบ รถกลับขยับเองอย่างช้าๆ และแล่นออกไปข้างหน้าเหมือนไม่เคยเสีย ลุงชาติพยายามเร่งตามเพื่อตะโกนถาม แต่พอเข้าใกล้กลับรู้สึกหนาวเย็นแปลกๆ เหมือนมีไอเย็นพุ่งออกมาจากรถคันนั้น เขาชำเลืองมองผ่านกระจกข้าง สิ่งที่เห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เบาะหลังของรถคันนั้นเต็มไปด้วยผู้โดยสาร นั่งเรียงรายกันแน่นขนาด ทุกคนหันหน้ามาทางเขา ใบหน้าซีดเผือดเหมือนศพ ดวงตาดำว่างเปล่าไร้ชีวิต บางร่างผมยาวเปียกชื้น บางร่างมีแผลฉกรรจ์ทั่วตัว และตรงกลางคือหญิงสาวในชุดขาวผมปิดหน้า กำลังยกมือขึ้นช้าๆราวกับกำลังเชิญให้ลุงชาติขึ้นรถ ลุงชาติสะดุ้งสุดตัวรีบหักพวงมาลัยออกห่าง เหงื่อเย็นไหลท่วมทั้งที่อากาศหนาวเยือก เขาเหยียบคันเร่งจนสุด แต่ไม่ว่าขับไปไกลแค่ไหน ไฟท้ายสีแดงของแท็กซี่คันนั้นก็ยังปรากฏอยู่ข้างหน้าเสมอ ราวกับเขาไม่มีทางหนีพ้น เขากัดฟันแน่นพนมมือท่องบทสวด จนในที่สุดไฟท้ายก็ค่อยๆจางหายไปในความมืด เหลือเพียงถนนร้างและเสียงฝน ลุงชาติกลับบ้านได้อย่างหวุดหวิดแต่ก็ไม่กล้าขับรถกลางคืนอีกเลย หลังจากนั้นข่าวลือเรื่องแท็กซี่ผีแพร่ไปทั่ว ผู้โดยสารหลายคนเริ่มกลัวที่จะขึ้นแท็กซี่ในคืนฝนตก โดยเฉพาะคันที่จอดเงียบๆริมถนน เพราะมีคนเล่าว่าถ้าคุณเปิดประตูเข้าไป คุณอาจเห็นเบาะคนขับว่างเปล่า และเมื่อหันไปมองด้านหลัง คุณจะไม่ได้นั่งอยู่คนเดียวอีกต่อไป ทุกวันนี้ยังมีเสียงเล่าลือจากคนขับรถบรรทุก จากผู้โดยสารที่ดึกดื่นจำเป็นต้องขึ้นแท็กซี่ ว่าบางครั้งในกระจกมองข้าง จะเห็นแท็กซี่สีเขียวเหลืองแล่นคู่ขนานมา และเมื่อมองเข้าไป ก็จะเห็นร่างซีดเผือดจ้องตอบมาจากเบาะหลัง ไม่มีใครรู้ว่ารถแท็กซี่คันนั้นเป็นใครเป็นเจ้าของ ไม่มีใครรู้ว่ามันปรากฏขึ้นได้อย่างไร แต่สิ่งที่ทุกคนเชื่อเหมือนกันคือ ถ้าคุณเจอแท็กซี่คันนั้นในคืนฝนตก คุณอาจจะกลายเป็นเพียงผู้โดยสารเบาะหลังคนใหม่ ข่าวลือเกี่ยวกับแท็กซี่คันนั้นค่อยๆกลายเป็นเรื่องเล่าที่แพร่ไปทั่วกรุงเทพ ไม่มีใครรู้แน่ว่ามันเริ่มจากใครแต่ทุกคนต่างพูดตรงกันว่า ถ้าฝนตกอย่าโบกแท็กซี่ที่จอดเงียบๆริมทาง คือหนึ่งวินมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอยย่านลาดพร้าวนั่งรวมกลุ่มคุยกันหลังฝนหยุดใหม่ๆมีคนเล่าว่าเพื่อนร่วมวินเคยเห็นแท็กซี่สีเขียวเหลืองวิ่งผ่านตอนตีสอง ไฟท้ายแดงแสบตาเหมือนจะพุ่งชน แต่พอหลบออกมาแล้วมองกลับหลัง รถคันนั้นก็หายวับไปทั้งที่ถนนตรงไม่มีทางเลี้ยวเลย ชายอีกคนเล่าต่อว่ามีผู้โดยสารสาวที่เขาสนิทกันหายตัวไป เธอโบกแท็กซี่หลังเลิกงานดึกวันฝนตกหนัก กล้องวงจรปิดบันทึกว่าเธอขึ้นรถไปจริง แต่ไม่มีฟุตเทจไหนจับภาพเธอลงจากรถได้อีกเลย เหมือนทั้งคนทั้งรถถูกกลืนหายไปในอากาศ ในย่านตลาดคลองเตยแม่ค้าขายข้าวแกงกระดึกเล่าว่า เคยมีชายหนุ่มเข้ามาซื้ออาหารตอนตีสาม เขาเล่าเสียงสั่นว่าผมเพิ่งลงจากแท็กซี่มาคนขับไม่พูดอะไรเลย แม่ค้าถามว่าแล้วเขาลงตรงไหน ชายหนุ่มเพียงยกมือชี้ไปทางถนนที่มืดเงียบ ก่อนจะหายไปจากร้านในพริบตา ไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเลย ตำรวจสายตรวจบางคนก็เคยเจอ เล่าว่าออกตรวจพื้นที่ชานเมือง เห็นแท็กซี่จอดอยู่ข้างถนนเปลี่ยวเปิดไฟกระพริบ คิดว่าจะเข้าไปตรวจสอบแต่พอขับเข้าใกล้ ไฟก็ดับวูบรถก็แล่นออกไปเอง ตำรวจตามจนสุดถนนแต่กลับพบว่าไม่มีรถอยู่ตรงนั้น เหลือเพียงรอยล้อเปียกฝนลากยาวไปจนถึงกลางถนนก่อนขาดหายไปดื้อๆเรื่องเล่าเหล่านี้สะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนผู้คนเริ่มเรียกแท็กซี่คันนั้นว่าแท็กซี่ผู้โดยสารเบาะหลัง เพราะทุกคนที่เห็นล้วนพูดเหมือนกัน ว่าเบาะหลังเต็มไปด้วยคนหน้าซีด ดวงตาว่างเปล่า บางครั้งพวกเขายกยิ้มพร้อมกันราวกับกำลังรอใคร และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ หลายคนที่เล่าว่าเคยเห็นแท็กซี่คันนั้น จะหายตัวไปภายในเจ็ดวันหลังจากนั้น ไม่มีศพไม่มีหลักฐานไม่มีคำอธิบาย ยามค่ำคืนในกรุงเทพเวลาฝนเริ่มตก เสียงฟ้าร้องดังสะท้อนกับตึกสูง ผู้คนต่างเร่งรีบหาที่พักพิง และใครก็ตามที่ต้องการกลับบ้านด้วยแท็กซี่ มักเหลือบมองสองครั้งก่อนเปิดประตูรถ เพราะไม่มีใครอยากเสี่ยง กลายเป็นผู้โดยสารเบาะหลังคนต่อไป ตำนานแท็กซี่ผู้โดยสารเบาะหลังไม่ได้หยุดอยู่แค่คำเล่าของชาวบ้าน ในยุคสมัยใหม่ที่ผู้คนหันมาใช้แอปพลิเคชันเรียกรถมากขึ้น ก็ยังคงมีเรื่องเล่าแปลกๆจากคนขับแกร็บและแท็กซี่มีเตอร์รุ่นใหม่ ที่ยืนยันว่าพวกเขาเคยเจอเหตุการณ์ไม่ต่างจากเรื่องเล่าขนหัวลุกในอดีต บันทึกที่หนึ่งคนขับแกร็บกายย่านรัชดา ชายวัยสามสิบต้นๆเล่าว่าเขารับงานกลางดึกคืนหนึ่งฝนตกหนักมาก ในแอปแสดงพิกัดผู้โดยสารอยู่ริมถนนใหญ่ใกล้ป้ายรถเมล์เก่า เขาขับไปถึงแล้วเห็นผู้หญิงในชุดสีขาวยืนกางร่มเงียบๆไม่หันมามอง ทันทีที่รถหยุดประตูหลังเปิดเองโดยที่เขาไม่ได้ปลดล็อก หญิงสาวคนนั้นนั่งลงเงียบๆโดยไม่พูดอะไร กลิ่นเปียกชื้นอบอวลทันทีในรถแม้จะปิดกระจกทุกบาน เขาถามปลายทางแต่ไม่มีคำตอบ แอปพลิเคชันกลับขึ้นข้อความปลายทางไม่ระบุ ทั้งที่ก่อนรับงานมันแจ้งชัดเจนว่าไปลาดพร้าว เขาเริ่มเหงื่อซึมทั้งตัวหันไปมองกระจกหลัง แต่เบาะว่างเปล่า พอขยับตากลับไปอีกทีเธอก็นั่งอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิม เขาตกใจจนเผลอเบรกแรงแต่หญิงสาวกลับไม่ขยับแม้แต่น้อย ก่อนจะค่อยๆเงยหน้ามาเผยรอยยิ้มซีดเผือด แล้วเสียงกระซิบดังขึ้นชัดเจนจากเบาะหลัง ขอบคุณที่มารับคืนนี้คุณไปกับฉัน เขารู้สึกเหมือนหายใจไม่ออกรีบจอดรถเปิดไฟฉุกเฉิน พอหันกลับไปเบาะหลังกลับว่างเปล่า แต่บนหน้าจอแอปมีข้อความใหม่ปรากฏขึ้นเอง เดินทางสำเร็จผู้โดยสารหนึ่ง บันทึกที่สองคนขับแท็กซี่มีเธอแถวดอนเมือง ลุงคนขับเล่าว่าเขารับชายหนุ่มแต่งชุดนักศึกษาในคืนฝนตก ผู้โดยสารบอกจะไปหอพักใกล้มหาวิทยาลัยชื่อดัง ตลอดทางเขารู้สึกว่ารถหนักผิดปกติเหมือนมีคนนั่งเต็มคัน ทั้งที่มองจากกระจกหลังก็เห็นเพียงนักศึกษาคนนั้นนั่งอยู่คนเดียว เมื่อขับไปถึงหอพักลุงหันหลังไปบอกค่าโดยสาร แต่ที่เบาะหลังกลับว่างเปล่า ไม่มีใครไม่มีเสียงไม่มีแม้แต่รอยเปียกจากเสื้อผ้า เขารีบขับรถกลับแต่ไม่นานก็ได้รับสายโทรศัพท์จากเบอร์ไม่รู้จัก เสียงปลายสายแผ่วเบา ขอบคุณที่มาส่งฉันถึงที่แล้ว หลังจากนั้นลุงก็ป่วยหนักโดยไม่ทราบสาเหตุ ร่างกายซูบผอมลงเรื่อยๆและเลิกขับรถกลางคืนอย่างถาวร บันทึกที่สามคนขับแกร็บไบค์ ชายหนุ่มเล่าว่าได้รับงานจากแอปให้ไปส่งผู้โดยสารหญิง พอไปถึงจุดนัดเจอจริงๆไม่พบใคร แต่ทันทีที่เขาหันกลับไปดูกระจกมอเตอร์ไซค์สะท้อนภาพผู้หญิงในชุดขาว นั่งซ้อนท้ายกอดเอวเขาแน่น ทั้งที่ไม่มีน้ำหนักกดลงบนเบาะแม้แต่นิดเดียว เขารีบขับออกไปโดยไม่กล้ามองกระจกอีก แต่ตลอดทางเขาได้ยินเสียงหายใจเบาๆชิดกับหู พร้อมกับเสียงกระซิบ อย่าทิ้งฉันไว้ข้างทางนะ เมื่อไปถึงจุดหมายเขารีบหันหลัง แต่ไม่พบใครเลย กระจกมอเตอร์ไซค์สะท้อนเพียงเบาะว่างเปล่า ทว่ามีรอยเปียกคล้ายรอยนั่งฝังลึกอยู่บนเบาะจนถึงเช้า เรื่องเล่าเหล่านี้ถูกแชร์ในกลุ่มคนขับออนไลน์ มีทั้งคนเชื่อและคนหัวเราะเยาะว่าเป็นเรื่องแต่ง แต่ทุกคนกลับมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือไม่อยากรับงานตอนฝนตกหนัก โดยเฉพาะเมื่อเห็นคำสั่งเรียกรถจากจุดที่ถนนเงียบและมีไฟถนนกระพริบ ทุกวันนี้ยังมีคนพูดกันว่าถ้าคืนไหนฝนตก มีโอกาสสูงที่จะเห็นแท็กซี่คันหนึ่งแล่นเงียบๆบนถนน เบาะคนขับว่างเปล่า แต่เบาะหลังเต็มไปด้วยผู้โดยสารที่ไม่มีวันลงจากรถ และถ้าคุณโชคร้าย อาจได้รับการแจ้งเตือนงานใหม่บนแอปของคุณเอง พร้อมข้อความเพียงบรรทัดเดียว ผู้โดยสารรออยู่แล้ว เบาะหลังว่างอีกหนึ่งที่ มือเรื่องเล่าของแท็กซี่ผู้โดยสารเบาะหลังแพร่กระจายไปทั่ว ไม่ใช่เพียงในกลุ่มคนขับรถอีกต่อไป สื่อมวลชนหลายเจ้าเริ่มหยิบยกขึ้นมาพูดถึง บางรายการโทรทัศน์เชิงสารคดีถึงกับส่งทีมงานลงพื้นที่ เพื่อหาคำตอบว่าตำนานนี้เป็นเรื่องจริงหรือเป็นเพียงข่าวลือ ทีมข่าวช่องหนึ่งตัดสินใจทำรายการพิเศษ โดยใช้ชื่อว่าแท็กซี่สยองตำนานเมืองหรือความจริง พวกเขารวบรวมคำให้การของชาวบ้านคนขับรถและผู้โดยสาร ที่ต่างยืนยันว่ามีแท็กซี่คันหนึ่ง ซึ่งไม่ควรขึ้นโดยเด็ดขาดในคืนฝนตก ทีมข่าวเดินทางไปสัมภาษณ์วินมอเตอร์เติร์กไซ คนขับเล่าด้วยแววตาหวาดผวาว่า ผมเห็นกับตาเลยรถมันจอดอยู่ตรงไฟแดง คนขับไม่มีแต่เบาะหลังเต็มไปหมด พอไฟเขียวมันก็แล่นไปเอง คืนต่อมาทีมข่าวนำรถตู้และกล้องถ่ายทำลงพื้นที่ถนนเส้นที่มีคนเล่าว่าเคยเห็นแท็กซี่คันนั้นบ่อยที่สุด ฝนตกโปรยลงมาเบาๆอากาศเย็นชื้น ถนนเปียกสะท้อนแสงไฟสีส้มสลัวจากเสาไฟฟ้า ทีมข่าวตั้งกล้องไว้สองฝั่งถนน พร้อมรถคันหนึ่งให้ผู้สื่อข่าวลองขับตาม เวลาผ่านไปเกือบตีสอง กล้องด้านหน้าจับภาพได้ว่ามีแท็กซี่สีเขียวเหลืองคันหนึ่งแล่นมาเงียบๆไฟท้ายสีแดงสว่างแสบตา ทีมงานดีใจที่เจอเป้าหมายรีบติดเครื่องตามไปอย่างไม่ลังเล แต่พอขับเข้าใกล้ ทุกคนในรถเริ่มรู้สึกอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว กระจกรถเป็นฝ้าขาวทั้งที่แอร์ปิดอยู่ และที่สำคัญ ในกล้องอินฟราเรดเบาะคนขับของแท็กซี่คันนั้นว่างเปล่า ไม่มีเงาคนเลยแม้แต่น้อย ผู้สื่อข่าวหญิงตัดสินใจทำสิ่งที่เสี่ยงที่สุด เธอโบกมือเรียกรถคันนั้น และประตูหลังเปิดออกเองช้าๆทีมงานที่อยู่ในรถตู้ร้องห้ามแต่เธอเดินเข้าไปแล้วก้าวขึ้นไปนั่ง ทันทีที่ประตูปิดลง กล้องจากภายนอกจับภาพเธอนั่งอยู่เบาะหลังคนเดียว แต่ในจอที่บันทึกจากกล้องภายในกลับไม่เหมือนกัน มันแสดงภาพว่าเบาะเต็มไปด้วยผู้โดยสารนับสิบ ทุกคนหันมามองเธอพร้อมรอยยิ้มซีดเผือด เสียงกรีดร้องดังขึ้นในชุดหูฟังของทีมงาน รถแท็กซี่เคลื่อนตัวออกไปช้าๆโดยไม่มีคนขับ ทีมงานรีบขับรถตามแต่ไม่ว่าจะเร่งแค่ไหน ก็ไม่อาจตามทัน รถแท็กซี่คันนั้นหายไปในความมืดเหมือนละลายหายไปกับฝน วันรุ่งขึ้นรายการข่าวออกอากาศเพียงบางส่วน ไม่มีการพูดถึงผู้สื่อข่าวหญิงคนนั้น ในเอกสารทางการเธอถูกระบุว่าขอลาออกกระทันหัน แต่ในกลุ่มคนทำงานเบื้องหลังต่างรู้ดี ว่าเธอไม่เคยกลับบ้านอีกเลย โทรศัพท์ของเธอยังคงส่งข้อความอัตโนมัติ เพียงคำสั้นๆซ้ำไปซ้ำมา ฉันนั่งอยู่เบาะหลังที่ว่างยังมีอีกหลายที่ จากนั้นมาทีมข่าวหรือใครก็ตามที่พยายามสืบเรื่องแท็กซี่คันนี้ ต่างถอนตัวกันหมด ไม่มีใครกล้าเสี่ยงเอาชีวิตไปพิสูจน์ และเรื่องเล่าของแท็กซี่ผู้โดยสารเบาะหลัง ก็ยิ่งตอกย้ำว่ามันไม่ใช่เพียงข่าวลือ แต่มันคือบางสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่จริงบนท้องถนนยามค่ำ เมื่อเวลาผ่านไปเรื่องเล่าเกี่ยวกับแท็กซี่คันนั้นยิ่งกระจายกว้างขึ้น จากถนนสายเปลี่ยวสู่ตำนานในโลกออนไลน์ บางคนอ้างว่ามีเพื่อนของเพื่อนถูกเชิญขึ้นรถ บางคนบอกว่าตัวเองได้รับข้อความประหลาดในมือถือ แจ้งว่าแท็กซี่กำลังมารับทั้งที่ไม่ได้เรียกรถเลย ค่ำคืนหนึ่งในฟอรัมออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ มีผู้ใช้บัญชีใหม่โพสต์ข้อความสั้นๆไว้ว่า ผมขึ้นรถมาแล้วครับ เบาะหลังเต็มไปด้วยคนแปลกหน้า ทุกคนหันมายิ้มให้ผม คนขับไม่มี ถนนข้างนอกไม่เหมือนกรุงเทพเลย ผมไม่รู้ว่ารถกำลังพาไปที่ไหน หลังจากนั้นบัญชีนั้นก็หายไป ไม่มีใครติดต่อได้อีก เรื่องเล่าเกี่ยวกับแท็กซี่ผู้โดยสารเบาะหลัง ยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คน กลายเป็นตำนานที่ไม่มีใครพิสูจน์ได้จนถึงที่สุด ทุกครั้งที่ฝนตกลงมาในค่ำคืน ทุกคนต่างรู้สึกเย็นวาบเมื่อเห็นไฟท้ายสีแดงของแท็กซี่เคลื่อนผ่าน เพราะไม่มีใครรู้แน่ว่า แท็กซี่คันที่คุณกำลังจะก้าวขึ้นไปนั้น เป็นเพียงรถธรรมดา หรือเป็นรถที่บรรจุผู้โดยสารซึ่งไม่มีวันกลับบ้านอีกเลย